ในวันที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล หลังจากที่ข่าวออกเรื่องมติของพรรคเสนอชื่อผมในสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมโดนข่มขู่ คุณฝากข้อความผ่านคนใกล้ชิดของคุณมา สั่งให้ผมมัดจำเงิน เพื่อซื้อที่ดินของคุณ และทำ เอ็ม โอ ยู แบบไม่มีเงื่อนไขในการซื้อที่ดินของคุณ ผมไม่ทำอะไรผิด คุณไม่มีสิทธิ์มาข่มขู่ผม คุณติดต่อผู้ใหญ่มากมาย ให้มาบอกผมว่าคุณจะแฉผม และทำทุกอย่างเพื่อให้ผมไม่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าจะให้ไม่แฉ ให้ผมตกลงซื้อที่ดิน สองพัน ล้านทันทีแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่งั้นคุณชูวิทย์จะเดินหน้าดิสเครดิต และด้อยค่าผมต่อไป คุณชูวิทย์บิดเบือนไปถึงเรื่อง Digital Wallet ทำให้ประชาชนเข้าใจว่านโยบายนี้เป็นนโยบายฟอกเงินผ่านทางคอย อะไรเลอะเทอะไปหมด ผมขอให้คุณชูวิทย์อย่าได้เอาเรื่องนโยบาย Digital Wallet ของพรรคเพื่อไทยมาโจมตีอย่างไม่มีหลักการ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดี มีผลประโยชน์ต่อประชาชนประเทศชาติอย่างมาก สามารถช่วยเหลือประชาชนได้เป็นจำนวนมากถึง ห้าสิบ ล้านคน ทั้งผู้ผลิต ทั้งการจ้างงาน ทั้งการยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และเป็นนโยบายสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทันที ทำให้ประเทศนั้นสามารถพลิกกู้กลับเข้ามาได้อีกครั้ง และงบประมาณทั้งหมดจะถูกตรงไปยังประชาชนทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป การที่ผมพูดความจริงในครั้งนี้ ผมรู้ว่าคุณชูวิทย์ต้องไม่พอใจ และอาจไปฟ้องศาล ผมก็พร้อมที่จะนำพยานหลักฐานไปสู้คดีกับคุณชูวิทย์ในศาลต่อไป ผมเศรษฐาทวีสิน ชีวิตผมตรวจสอบได้หมดทุกอย่าง ลูกผมมีงานที่ดีทำทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที ผมไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ทุกๆคนเตือนผมว่าอย่าลงการเมืองมันเปลืองตัว ผมขอบคุณในความหวังดีของทุกท่าน แต่ผมเศรษฐาทวีสิน วันนี้ผมตัดสินใจเอง ผมอาสาเข้ามาตรงนี้เพราะอยากทำให้ประเทศชาติและเศรษฐกิจดีขึ้น เพิ่มรายได้ให้ประเทศ ให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากวันแรกที่ผมตัดสินใจจะทำจนถึงวันนี้ ผมมั่นใจจะทำให้ประเทศชาติเหมือนเดิม ผมย้ำอีกครั้งศัตรูของผม คือความยากจนและความไม่เสมอภาคของประชาชน เป้าหมายของผมคือความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนไทยทุกคน ขอบคุณครับ